เป็น Ford Wildtrak นั่นเองนะคะ ก็ ราคาขายนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนาะก็คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะลูกค้า อันนี้ที่เห็นเราเราดูๆแบบนี้ก็คือเปลี่ยนแค่กระจังหน้านะคะ เป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ สิบ สปีดเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้านี่เลย ฝากระโปรงค่ะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ของทรง Wildtrak อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตัว Next Gen อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นไฟแตกต่างกันนิดนึงจากที่พาชมคันเมื่อกี้เนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะได้เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี มานะคะ ลูกค้า ก็ แล้วก็ตรงขอบตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี เนาะลำแสงก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน ตัวไฟตัวนี้ค่ะ เขาจะปรับได้นะคะ ตรงลูกแก้วตรงนี้นะคะ ลูกค้า ใช่ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงคำว่า Ford เนี่ยก็คือเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทั้งกระจังนะคะ อันนี้เนาะอันนั้นอันเมื่อกี้นะคะ พาไปทำสีนะคะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนทั้งกระจังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากทำสีไอตัวเมื่อสักครู่อะค่ะ ตัวกระจังหน้าเมื่อสักครู่ก็สามารถแบบเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบนี้ได้นะคะ ลูกค้า ก็คันนี้ก็จะเป็น Ford Ford นะคะ ตัวคำว่า Ford ก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ลูกค้า อ่าแล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีกล้องนะคะ รอบคันนะคะ ถามว่าเปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว กล้องรอบคันกล้องหน้ายังใช้งานได้ไหมกล้องหน้าก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ลูกค้าแต่ว่ามันจะอยู่ตรงใกล้ๆใต้ใต้ตัว R ตรงนี้นะคะ ก็คือกล้องด้านหน้าก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ลูกค้า ใช่ค่ะ ก็คือระบบทำงานก็จะไม่ค่อยได้แตกต่างกันกับตัวตัวเอเวอเรสต์เมื่อสักครู่ที่พาชมเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นนี้เป็นตัวท็อปอยู่แล้ว ถ้าเกิดขับ สองทำได้ขับ สี่ ก็ทำได้อยู่แล้ว แต่แค่อันนี้จะเป็นแบบเหมือน body เป็น รถกระบะอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็จะแบบลุยๆมากกว่าเนาะเนื่องจากอันนี้เป็นขับสี่ด้วยนะคะ ลูกค้า สามารถแบบว่าเลือกใช้งานได้นะคะ ในโหมดขับ สอง ก็ได้หรือว่าขับ สี่ ก็ได้ค่ะ ใครมีคำถามนะคะ อย่าลืมนะคะ สอบถามมาได้แต่ว่าใครมีคำถามก็กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดส่งหัวใจให้ณชากันนิดนึงนะคะค่ะ ก็ด้านหน้านะคะ นอกจากกล้องหน้านะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ เดี๋ยวก็มีไฟตัดหมอกนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีเงินแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ เมื่อสักครู่นี้ชาพูดไปก็สามารถใช้ได้เนาะ แล้วก็ตัวเบรกนะคะ ตัวช่วยเบรกที่จับทั้งคนแล้วก็สิ่งของนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือมันเป็นระบบความปลอดภัยหลักๆ ที่แบบว่าในตัวของในรุ่นรถของ Ford อะค่ะที่มีเนาะ ก็เลยต้องแจ้งลูกค้าไว้เนาะ ค่ะ ถุงลมนะคะก็มีอ่าเจ็ดเจ็ดลูกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับถุงลมนะคะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยรถ Ford หายห่วงเลย นอกจากแข็งแรงนะคะ ก็คือความปลอดภัยนะคะ ยกระดับได้เลย อ่าซุ้มล้อค่ะ ตรงนี้นะคะของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อสีอ่าสีด้านๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นรถสีดำใช่ไหมคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นสีด้านแบบนี้นะคะ ซุ้มล้อประมาณ สาม นิ้วค่ะ แต่ถ้าลูกค้าออกรถเป็นสีส้ม สีเหลืองนะคะ หรือว่าสีขาว หรือว่าสีเทาดำเนาะ ซุ้มล้อก็จะเป็นสีนี้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้มาอยู่แล้วค่ะสำหรับแม็กนะคะ ตัวของ Wildtrak นะคะ นี่ก็จะเป็นแม็กเดิมอยู่แล้วนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นยางกู๊ดเยียร์เหมือนกันนะ หน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะค่ะ อันนี้เป็นแบบเดิมๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแม็กนะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะประมาณสักวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์เนาะ เดี๋ยวณชาดูอีกทีนึงก็คือมีคันนึงที่ณชากำลังจะเตรียมส่งมอบนะคะ คันนั้นก็เป็น Wildtrak เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนแม็กนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบชอบสายออฟโรดนะคะ ก็รออดใจรอดูนิดนึง อันนี้ก็คือลูกค้าเขาชอบแบบเดิมๆเนาะ แล้วก็สไตล์แบบว่าตัว Wildtrak เขาก็ให้มาครบอยู่แล้วสำหรับตัวขับสี่นะคะ อาจจะแบบว่า ไม่ต้องตกแต่งมากก็หล่ออยู่แล้วค่ะ แล้วก็เนื่องจากตัวนี้เนาะเป็นท็อปขับสี่ค่ะ เขาก็จะมีคำว่า bi-turbo มาให้นะคะสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเอกลักษณ์นะคะของ Wildtrak จริงๆเนี่ยเขาจะเป็นสีกาไฟนะคะ กระจกมองข้างเขาก็จะเป็นสีกาไฟเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้า แล้วก็ไฟ แอล อี ดี มีมาให้อยู่แล้ว กล้องรอบคันก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงใต้กระจกนะคะลูกค้า ราวหลังคานะคะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถติดแหลกเพิ่มได้นะ แล้วก็วางของได้เลย คือรับน้ำหนักได้จริงๆนะคะสำหรับตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะของ Wildtrak กันสาดณชาติดตั้งเพิ่มค่ะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็นสีดำเงาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ฟิล์มคันนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งเหมือนกัน ฟิล์มคันนี้จะเป็นประมาณ หกสิบ รอบคันนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็คือเวลากลางคืนเนี่ย ก็ยังมองจากภายในรถนะคะ ได้อย่างสว่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ชมด้านนี้กันนิดนึง ปกติเปิดแต่ด้านนั้นนะคะ เปิดแต่ด้านคนขับเนาะ ฝั่งนี้ก็ให้ดูนิดนึงนี่ เข้ามานะคะ ห้องโดยสารของรุ่น Wildtrak สวยมากค่ะ ลูกค้าเป็นเอกลักษณ์นะคะ ลูกค้า เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารก็จะมีแบบมีคำว่า Wildtrak ด้วย แล้วก็นี่เลย ที่วางแก้วนะคะ Wildtrak มีมาให้นะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยแล้วก็ตัวของ Wildtrak อะค่ะเขาจะปักนะคะ ตรงที่เบาะไว้เนาะว่าเป็นคำว่า Wildtrak ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ พอดีคันนี้ทั้งสองคันเลยแหละค่ะที่จริงเชื่อมต่อนะคะกับโทรศัพท์ณชาไว้เนาะ แต่ว่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดกับเครื่องนั้นอยู่นะคะ ไม่งั้นก็จะสตาร์ทรถหรือว่าใช้ระบบที่เชื่อมต่อกับ Ford Plus ให้ดูกันนิดนึงนี่เลย ถ้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้แล้วนะคะ มันก็จะมีหน้าจอลักษณะแบบนี้ค่ะลูกค้า นี่ สามารถแบบว่า กดฟังเพลงได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบขับสี่นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นอ่าต้องการขับสองหรือขับสี่เนาะขับเป็นเป็น โฟร์ High หรือสี่ Low ก็ได้นะคะ <laughs> เห็นไหมพอพูดเยอะๆนะคะ ตอนนี้นะชาเริ่มสับสนแล้วนะคะ ลูกค้ามาช่วยหน่อยอยากให้ทำอะไรบ้างหรือว่ามีคำถามอะไรนะคะ สอบถามได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบพูดคนเดียวแล้วก็เวลาพอพูดสองคันนะคะพอเป็นคันที่สองนะคะ ลิ้นเริ่มจะพันกันแล้วนะคะ ลูกค้าเริ่มรัวแล้วสมองเริ่มเริ่มแบบว่ารัวๆนิดนึงนะคะ ลูกค้า ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถทัก inbox นะ แจ้งได้นะ เดี๋ยวณชาจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องอีกทีเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็น เบาะหลังนะคะ ลูกค้าตัว Wildtrak ก็จะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะสามารถปรับพับขึ้นลงได้เหมือนกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวเบาะหลังนะ สามารถดึงเชือกตรงกลางนะคะ แล้วก็ปรับขึ้นหรือว่าด้านบนเนี่ยก็พับลงมาได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดกดแชร์กันนิดนึงเนาะตอนนี้ณชากำลังพาชมนะคะ Ford Wildtrak นะคะ เป็นตัวท็อปขับสี่อยู่นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคำว่า Ford นะคะ อันนี้ก็แปะสติกเกอร์ไปนะคะ ตัวสีสติกเกอร์นะคะ จะออกสีเทาๆหน่อยนะคะ ฟอนต์ใหญ่มากเลยเนาะ หรือว่าถ้าลูกค้าแบบว่าอยากให้แปะสติกเกอร์เป็นแบบอื่นนะคะ ก็สามารถสั่งทำออกแบบได้นะคะ ลูกค้าด้านบนนะคะก็จะเป็น roll bar นะคะ เป็น sport bar แบบใหม่นะคะ ลูกค้า ข้างบนเป็นสีกาไฟค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสีบอลบอลแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับเหมือนราวหลังคาค่ะ ลูกค้าพอตัดกันกับตัวรถเนี่ยรอบคันที่จริงฟอร์ดเขาออกแบบแล้วคำนึงถึงรอบคันเลยนะ ก็คือสวยงามอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้เขาจะมีช่องนะคะ แบบแตกต่างจากอันเดิมเนาะ ของเก่าตัว Wildtrak ค่ะ ตัว sport bar เขาจะเป็นทึบๆใช่ไหมคะ แต่ตรงเนี้ยเขาจะมีช่องแบบนี้ด้วย ลูกค้าก็สามารถแบบว่าผูกหรือว่าแบบ adapt ใช้กับอย่างอื่นได้เลยเนาะทำให้แบบว่าอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าแค่เท่เท่านั้นค่ะลูกค้า ค่ะ แล้วก็ ตัว Wildtrak นะคะเขาก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นจากด้านข้างด้วยเนาะบางทีก็เปิดท้ายไว้ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถสะดวกเหยียบขึ้นจากตรงนี้ได้เลย ค่ะ มาถึงตรงท้ายแล้วค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะลูกค้า ไฟท้าย แอล อี ดี เนาะเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะคะ อันนี้เดิมๆนะคะ ไม่ได้ติดตั้งตัวครอบหรืออะไรนะคะ เป็นสีแบบว่ารมดำมาอยู่แล้วเนาะก็คือรออยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็ที่บ่งบอกเลยเป็น สี่คูณสี่ นะคะ เนื่องจากฝาท้ายเนี่ยแปะไว้เลย สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Wildtrak ตรงนี้ด้วยนะคะลูกค้า แต่คำว่า Ranger นะคะ ตัวคำว่า Ranger ตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่าณชาแปะสติกเกอร์นะคะ เป็นออกสีเทาเนาะ เนื่องจากตัวรถเป็นสีดำนะคะณชาแปะสติกเกอร์เป็นสีเทาเข้าไปนะคะลูกค้า ค่ะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ ก็จะอยู่ที่โลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ อยู่ใต้ตรงนี้ค่ะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังค่ะ ภาพก็จะไปแสดงที่หน้าจอเมื่อสักครู่เนาะ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายเดิมค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าฝาท้ายของ Wildtrak นะคะ เบามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือมือเดียวนะคะ ลูกค้าก็คือเบาจริงๆนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่น Wildtrak เนาะเพราะว่ามันเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น liner ตัวใหม่นะคะ พื้นผิวจะเรียบมากกว่าเดิมค่ะทำให้วางของได้เยอะขึ้นนะคะ หรือว่าลูกค้าจะแบบว่านั่งก็ได้เนาะเวลาไปออกทริปหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถนั่งได้เลยก็คือพื้นผิวเขาแบบว่ารู้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องพูดถึงอีกอย่างหนึ่งเลยคือ Wildtrak นะคะ เขาจะมีปลั๊กนะคะ ให้สองแบบเลยนะคะ แบบนี้เนาะลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะช่องเนาะแบบพวกช่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องมือช่างก็ยังมีให้นะคะสำหรับ Wildtrak นะ มีทั้งสองข้างเลย ไม่ได้มีแค่เฉพาะ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัว Wildtrak ก็มีมาให้เนาะ ใช่ โอเค ใช้มือเดียวเลยนะคะ มือเดียวปิดได้เลยค่ะ มีคำถามไหมคะสำหรับ Ford Wildtrak นะคะ แต่ว่าถามมีว่าถามว่ามีรถไหมก็ต้องรบกวนลูกค้าจองนะคะ ลูกค้าก็คือ แต่ว่ารอรถไม่นานแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะรอรถไม่นานแล้ว ลูกค้าสามารถจองได้เลย นี่ภายในของห้องโดยสารของ Ford Wildtrak นะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับเนาะ ระบบไฟค่ะก็สามารถหมุนตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยปุ่มรถนะคะ ก็จะเป็นรถแบบ push start แล้วพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะลูกค้า ค่ะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ก็ยังอยู่ที่พวงมาลัยเหมือนเดิมค่ะ ที่แตกต่างไปก็คือหน้าจอเนาะตัวหน้าจอทั้งหน้าจอขนาดใหญ่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวหน้าจอเป็นไมค์นะคะเขาเป็นแบบใหม่แล้วเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้า ใช่ค่ะ สามารถแบบหมุนเนาะหมุนเลือกโหมดนะคะขับขี่ต่างๆได้ด้วยนะคะลูกค้าเหมือนตรงที่หมุนตรงเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะก็สามารถหมุนได้เนาะหมุนแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะจะมีมีหลายโหมดเลยค่ะโหมดปกติหรือว่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนั่งให้ดู นี่ ถ้า ถ้าหมุนนะคะลูกค้าตรงนี้เนาะ นี่เลยก็เวลาชาหมุนตรงนี้จะเป็นตอนนี้หมุนเป็นโหมดในการขับขี่โหมดปกติอยู่นะคะ เนาะแล้วก็ พอหมุนอีกก็จะเป็นโหมดประหยัดโหมดประหยัดอาจจะรู้สึกว่าขับหนืดนิดนึงค่ะลูกค้าแต่ว่ามันก็ช่วยในเรื่องประหยัดจริงๆค่ะหรือว่าเราจะเลือกโหมดอ่าลากพ่วงเนาะระบบเขาก็จะทำงานแบบเกี่ยวกับช่วงกับช่วงล่างให้จัดเซตให้เราเสร็จเลย ใช่ค่ะ หรือว่าเป็นโหมดนี้ถนนลื่นนะคะก็จะมีรูปนี้ ให้เนาะ คือเขาจะมีแบบรูปช่วงล่างหรืออะไรเงี้ยค่ะองศาหรืออะไรเงี้ยค่ะให้เราด้วยนะคะแล้วก็ในบางมุมที่เราต้องใช้กล้องนะคะระบบเขาก็จะตัดภาพกล้องนะคะมาที่หน้าจอตรงใหญ่ๆตรงเนี้ยค่ะให้ด้วยนะคะลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะที่เป็นกล้องรอบคันนะคะกล้องหน้าเนาะก็จะเห็นแล้วก็กล้องรอบรอบคันเนี่ยคือเห็นแม้กระทั่งข้างบนข้างบนหลังคาเลยนะคะลูกค้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่เนาะสามารถกดดูได้นะคะนี่ นี่ระยะใกล้ระยะไกลนะคะสามารถกดดูได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ โอเค ก็ Ford Wildtrak ค่ะตัวสี่คูณสี่นะคะก็ ระบบคือเขามาจัดเต็มอยู่แล้วนะคะลูกค้าสำหรับตัวท็อปสี่คูณสี่เนี่ยก็คือขายดีมากๆเลยค่ะลูกค้าสามารถจองมาได้แล้วแล้วนะคะลูกค้าสำหรับตัว Ford Wildtrak ตัวนี้นะคะรอรถไม่นานแล้วค่ะ อันนี้การันตีเลยว่ารอรถไม่นานแล้วเนาะก็รถกำลัง Ford กำลังผลิตแล้วก็ส่งมอบกันเรื่อยๆเลยเดี๋ยวสองคันนี้นะคะณัชชาส่งมอบพรุ่งนี้นะคะที่โชว์รูมนะคะแต่ว่าแล้วก็มีอีกคันนึงนะคะก็จะไปส่งมอบส่งมอบนอกสถานที่กันเนาะไปส่งมอบกันถึงบ้านเลยนะคะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที สีดำนะคะตัวนั้นก็จะเป็นชุดแต่งเหมือนกันนะคะก็คือพรุ่งนี้ณัชชาส่งมอบรถสามคันเลยค่ะวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะลูกค้าทุกท่านเลยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเนาะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้านะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ